ออกตรวจพลางเราก็เดินไปพลางเหมือนกับเรา เป็นสายตรวจเดินเท้าในตัวนะ เดินไปก็เจอใครก็ทักทายพบปะประชาชนในตัวนะครับ เราไม่ได้สร้างภาพนะนี่เราที่เราเชิญ เราทำงานแต่เราพยายามถ่ายภาพให้ ถ่ายวิดีโอให้ คนได้เห็น นะ ดูนะครับ ชมเมืองพัทลุงเมืองพังเนี่ยภูเขาเขาเรียกภูเขาอะไรนะพี่โอ หกทะลุ เป็นสัญลักษณ์นะ นี่เรามาเดินเองนะเดินไปเรื่อยๆนี่ดู เขาเรียกอะไรนะ street art ครับสวัสดีครับ
มาเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อนายมาจริงๆเนาะ
สวัสดีครับ
จ้ะ
ขายอะไรครับเต้าคั่วเหรอ
ดอกบัวนายกินดอกบัวกี่ร้อย
ไหนๆมาแล้วมาดูเต้าคั่วคืออะไรครับเต้าคั่วใส่อะไรบ้างเต้าคั่วนี่
ใส่กุ้งใส่หมูใส่ไข่
ใส่เส้นหมี่
เต้าหู้ เส้นหมี่ มีแห้งมีสด
ลัง
แม่น่ากินร้อยนี้
เพิ่งกินข้าวเลยเดี๋ยวนี้ไม่ปือ
เธอไปกินก็ได้เลยไปฟักเมียเขาก็ได้
<laughs> เมียไม่อยู่เมียไม่มี
ไม่มีราวออกไปโรดราวกันนั้น
โสดชั่วคราวโสดเป็นบางวัน
เบาแรก
<laughs>
นายลง TikTok บ่อยนี่นายกินหนาวอ้วก
โอ้เป็นแฟนนี่แฟนคลับเราด้วยนะ
เล่ TikTok นายอยู่
มัน
<laughs> นี่ยายบอกยายเป็น FC ผมด้วยนะ
จ้า มีเมียไล่คนเนี่ยนาย
<laughs> อยู่ ไม่มีมีคนเดียว
เดียวกันตา
มีคนเดียว
เดียวก็ทำไป จังหวัดได้จังหวัดได้ก็เห็นช่วยๆกันสักอ่ะ
ไม่ มีอันมีคนเดียวแต่ว่าที่เหลือไม่นับ
อ้าว มาเปล่า
<laughs>
แรงนกกันนะยายเชื่อนะ เยอะเป็นไง
เรามาเราก็ได้มวลชนไปในตัวนะ นี่นะ พี่ๆน้องๆนะผม คนหาดใหญ่ ทำงานที่หาดใหญ่บ้าง ยะลาบ้างสามจังหวัดบ้าง ก็ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะได้มาที่นี่นะแต่ก่อนผมดูMV ของมาริโอน่าตลอดนะเพลงลัง แล้วเพลงลังเนี่ยมันจะถ่ายเนี่ย ป้ายเนี่ย
ที่นี่สถานีรถไฟพัทลุง
แล้วผมชอบนั่งดู นั่งฟังไง วันดีคืนดี ย้ายมาอยู่นี่งงเลย เนี่ยเดี๋ยวเรามาถ่ายกับป้ายนี่หน่อย ที่นี่สถานีรถไฟพัทลุงเนี่ยมาที่เนี่ยแต่ไหนๆก็มาแล้วก็ จะมาตั้งใจทำงานนะสัญญากับพี่ๆน้องๆชาวพัทลุงก็ตั้งใจทำงานเพื่อให้พัทลุงดีขึ้น แต่ก่อนผมเป็นเด็กก็มา คุณตาเนี่ยพามาเดินในตลาดพัทลุงเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆเลยเด็กแบบเล็กๆเลยจำความได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะตาเป็นคนพัทลุงครับอยู่ที่นี่อยู่ที่อำเภอกงหรานะ แต่ในเมืองก็นานๆที่จะเข้ามาก็ เวลานั่งรถไฟจากหาดใหญ่มากรุงเทพก็ รถไฟก็จอดที่เนี่ย บางทีก็มานัดพบกับตาที่เนี่ยรถไฟมาตาก็ขึ้นรถไฟต่อไอเราเป็นเด็กเราก็ไม่รู้หรอกว่า ทำไมเขาต้องมาขึ้นตรงนี้ มันเป็นยังไงหรือ เขามายังไงอันเนี้ยเราก็สงสัยมาตั้งนานด้วยความเป็นเด็ก มีคนถามผมว่าเป็นไงบ้างทำงานพัทลุงก็บอกว่า ก็เลยมาถ่ายคลิป ในการทำงานเพราะว่า ถ้า ทำงานแล้วถ่ายเป็นรูปภาพส่วนใหญ่คนตำรวจทั่วไปอาจจะถ่ายเป็นรูปภาพนิ่งทีนี้มันไม่ได้เกิดการสื่อสารอย่างเงี้ยครับเราจะยืนตรง ยิ้มบ้างไม่ยิ้มบ้างยืนตรงทำหน้าบึ้งเพราะใส่ชุดตำรวจปกติก็ไม่ค่อยยิ้มกันอยู่แล้ว มันก็เลยไม่เกิดการสื่อสารทางอารมณ์ครับทีนี้มาทำงานเนี่ย ก็อยากจะถ่ายเป็นการเนี่ย เขาเรียกว่าให้เห็นภาพเร็วๆเลยเดินไปก็เจอคนอย่างที่เราเห็นนะว่าเจอคนนู้นคนนี้เจอแม่ค้าเจอเด็กก็คุยอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของตำรวจอยู่แล้วแต่ว่าตำรวจไม่ค่อยได้ ถ่ายอย่างนี้ครับส่วนใหญ่นะตำรวจก็จะถ่ายรูป เป็นภาพนิ่งส่งไลน์พร้อมข้อความว่ามาทำอะไร ซึ่งมันผ่านแล้วผ่านเลยเป็นขยะเป็นไฟล์ขยะส่วนใหญ่เขาก็ทิ้ง เจ้าตัวเองก็ลบรูปทิ้ง แต่อย่างเงี้ย อัพโหลดไปในโซเชียล ย้ายไปแล้วก็ ใครๆก็ดูได้ตัวเองก็ดูได้ ตายไปแล้วลูกหลานก็ยังดูได้ว่าครั้งหนึ่ง ได้มาทำงานแล้วได้คุยได้พูดได้คุย ประมาณนี้ครับที่นี่ พัทลุง เป็นยังไงคอนเทนต์เหรอ
ไม่เอาไปลง TikTok อย่างเดียวแบบเอาคนดูกดไลค์
ถ่ายเฉพาะรถไฟแล้วก็ให้คนดู
ครับถ่ายลง TikTok
อ๋อแล้วรถไฟมากี่โมง
แล้วแต่เวลาครับ แต่วันนี้มาเร็วขบวนรถท้องถิ่น
นั่งคุยกัน
มา บ่าย 3:20
แล้วนี่ อยู่ม.ไหนน้อง
ม.2ครับ
ชื่อเล่น
เปรมครับ
เปรมยาชื่อเหมือน อดีตนายกเลยเปรม มาด้วยเร็วเดี๋ยวคืนอยู่ มานั่งสัมภาษณ์หน่อย น้องเปรมอยู่ม.2
ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นคนขับรถไฟครับ
ทำไมมันเป็นยังไงเราชอบรถไฟถึงขั้นข้างใครเนี่ยมาถ่ายรถไฟแล้วอยากเป็นนายหัวรถไฟนี่ยังไง
ไม่ผมชอบตั้งแต่ เด็กๆเลยครับ
เพราะว่ามันมีอะไรน่าสนใจรถไฟ
ชอบเสียงหวีดครับ ดัง
อ๋อ แล้วแค่นั้นเลย
แล้วก็เสียงเครื่องด้วยครับมันแล้วแต่เครื่องว่ามีเครื่องอะไรบ้าง
น้องด้วยเหรอชอบด้วยเหรอ นี่เพื่อนกันไหม อ๋อ แล้วคือเราอยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เป็นกำนันครับ
อ๋อ คือโตขึ้นพอเป็นผู้ใหญ่แล้วอยากเป็นกำนัน
ครับ
คือเป็นผู้ใหญ่ก่อน
ครับ
ใช่ไหมพอเด็กเนี่ยโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่
ครับ
แล้วอยากเป็นกำนัน
ครับ
หลังจากนั้นอยากเป็นอะไรนายก
อบตครับ
อบต อ๋อ ไม่อยากเป็นนายหัวรถกับเพื่อนมั้ง
ไม่ได้ครับตาไม่ผ่านครับ
ทำไมอ่ะ
ตาบอดสี
เราเห็นสีแดงเป็นสีอะไร
สีเขียวครับ
<laughs> เราเห็นสีเขียวเป็นสีอะไร
มันก็ดูได้หมดเลยครับจะดูเป็นแดงก็ได้เป็นเขียวก็ได้
สีอะไรรถไฟ
สีเหลืองครับ
รู้ได้ไงสีเหลือง
มันเด่นกว่าเพื่อน
อ๋อ แล้วอย่างบ้านนะ
สีครีมครับ ดูเป็นเขียวอ่อนก็ได้ครับ
แต่ว่า ถ้าเป็นผู้หญิงสวยๆดูออกไหมตาบอดสีนี่ดูออกนะ
ดูออกครับ
แล้วอีกคนนึงหัวเราะเองชื่ออะไรมา มานั่งมานั่งมานั่ง ชื่ออะไรยังไงบ้านอยู่ไหนอยู่มอไหนตอบ
ชื่อกี่ครับ
ฮะ
ชื่อกี่
กิ อยู่มอไหน
ม.2ครับ
บ้านอยู่แถวไหน
แถวแถวอ่านพวก
หานโพคือ
เขายี่สน
เขายสน
เจ็บ
แล้วมาที่มาดูรถไฟหรือว่ายังไง ชอบไหม
<coughs> ชอบ
เพราะว่า ชอบจริงไหมอ่ะเอา
ชอบชอบจริง
ดูคนนู้นชอบจริงดู
ชอบหลายอย่างอยู่พี่
แล้วอยากเป็นอะไรโตขึ้น
อยากเป็นเรือรถไฟครับ
มีแต่คนอยาก ขับรถไฟ
เจ็บ
นะน้องขับรถไฟคืออะไรไงเราแค่ได้ยินเสียงเครื่องเราก็มีความสุขแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อ
ยังเพลงก็คือได้ยินแล้วก็คือยิ้มเลยว่ารู้ว่ารู้จักอะไรครับ
โอ้โห นี่เด็กพัทลุงนะ นี่ผมเพิ่งรู้ว่าเด็กพัทลุงเขาอย่างนี้กัน เขามีความชอบอะไรที่มันโดยเฉพาะทางนะ สุดยอดเลยไม่มีใครอยากเป็นตำรวจเลยมั้ง มีไหมไม่มีไม่ชอบ
ชอบอยู่พี่
เพราะว่าตำรวจ
มันเท่พี่
เท่ตรงไหนอะเห็นคนด่า เราด่านายบ้างไหมเวลาขับรถ
ครับ
<laughs> จริงเหรอ
จริงพี่
แล้วคิดว่าไอ้คนที่ชอบด่านายนี่เพราะอะไร
น่าจะไม่ชอบน่าจะทำผิดแล้ว น่าจะไม่ชอบกันนั้นประมาณนั้น
อ๋อ น้องว่าไงนะคนที่ชอบด่านายคือไง
คือแบบเขากระทำผิดเขาแบบเหมือนว่ากลัวว่าเขาจะจับแบบ ว่าเวลาขับรถซิ่งอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะด่าว่า นายมาทำไมกำลังนี้อยู่เลย
อ๋อกำลังลอยอยู่เลยนะ
ครับ
นะ ได้ไม่ชอบไม่อยากเป็นตำรวจบ้างเหรอ ไม่เลยทหารเลยไม่อยากเป็น
ครับ
เป็นคนขับรถไฟอย่างเดียว
แต่เจ๊ก็ตอนแรกอยากเป็นตำรวจแต่พอคิดไปก็อยากเป็นคนขับรถไฟด้วย
อืม สวัสดีครับ ผมนี่แต่แรกผมไม่อยากไปเลยตำรวจนี่ ไม่รู้นี่ ไม่ชอบเลย ได้เฉย <laughs> เนี่ย พอผมเดินมาแกรีบลุกเลย
โอ้ไม่ต้องจอยเขาเรียนอยู่ในบ้าน
ไม่
ลูกเรา
หยอกเล่นหยอกเล่น หยอกเล่น เป็นไงบ้างครับเจอตำรวจเจอตำรวจเป็นไงบ้าง
ปกติครับ
ตื่นเต้นไหม
ไม่
ไม่นะ
เจอทุกวัน
โอเคโอเคได้ครับทำงานโอเคครับ
วันอยู่
น้องเห็นไหมเมื่อกี้พอพี่เดินมาแกลุกขึ้นเลยนะพี่ก็ว่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าวะ <laughs> เออจริงไหมมาเดินมาตรวจมายังไม่มีอะไรมาใช่ไหมเออโอเคได้นี่ทำงานเกี่ยวร้านนี้เหรอ
ครับ ใช่ครับ
ทำเกี่ยวอะไรครับ
ยกของ
คนที่ไหนคนที่นี่
ใช่ครับคนพัทลุง
พัทลุง โอเคขอบคุณมาก
ครับ
ได้ครับ